รักรักแมวจรนะจ๊ะเด้อได้มีโอกาสต้อนรับสมาชิกใหม่ น้องมั่งคั่งกับน้องร่ำรวยนะจ๊ะสองสีพี่น้องเด้อ ฝากให้ทุกคน ติดตามความน่ารักของน้องๆด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่รับน้องมา เจ้าของบ้านน่ะเขาก็บอกว่าหมาแถวนั้นมันดุกลัวหมาโดนกัดเอ้ยกลัวน้องโดนหมากัดนะทุกคน นี่นะจ๊ะนี่น้องมั่งคั่งจะมีถุงเท้าที่ชัดมากนะทุกคนนี่คือมั่งคั่งนะมีถุงเท้าขาวมากส่วนน้องร่ำรวย เป็นน้องแมวเดือนกว่านะทุกคน แม่ที่เป็นเจ้าของแมวเนาะเขาบอกว่าถ้าไม่เอามา หมาแถวนั้นจะกัดน้อง บ้านเติมรักรักแมวจรก็เลยถือโอกาสพาน้องมานะทุกคนขอแนะนำตัวน้องมั่งคั่งกับน้องร่ำรวยนะ บ้านเติมรักรักแมวจรยินดีรับแมวทุกตัวที่โดนปล่อยทิ้งนะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่สงสารน้องเนาะทุกคนเนาะ กลัวน้องอ่ะอดอยากมั่งกลัวน้องโดนรถเหยียบมั่งกลัวน้องโดน หมา กัดมั่งนะทุกคนนะถ้าเราไม่เอาเข้ามาก็สงสารชีวิตเนาะฝากทุกคน ชมความน่ารักของสองสาวด้วยนะเป็นแมว ตัวเมียทั้งสองเลยนะทุกคนน้องมั่งคั่งกับน้องร่ำรวย บ้านเติมรักรักแมวจรยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เนาะ น้องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะทุกคนจ๋ามาตั้งแต่เมื่อวานวันที่22แล้ว22เดือน12ปี66เนาะ ทีนี้เมื่อวานเอารับน้องมาก็มืดแล้วเพราะว่าแม่เขาบอกว่าเอามาเลยไม่งั้นหมาแถวนั้นจะกัดน้องนะทุกคนจ๋า ทำไงได้เนาะเรามันทาสหมาทาสแมวนะทุกคน เราก็ต้องรับน้องมาเลี้ยงดีกว่าปล่อยให้น้องอดๆอยากๆแล้วโดนหมากัดนะทุกคนจ๋า ยังไงวันนี้บ้านเติมรักรักแมวจร ขอให้ทุกคนติดตามความน่ารักของน้องๆน้องมั่งคั่งกับน้องร่ำรวยเขาน่าจะเป็นแมววิเชียรมาศมั้งทุกคนจ๋า ฝากทุกคนชมความน่ารักของน้องด้วยนะ บ้านเติมรักรักแมวจรขอบคุณทุกท่านนะที่มีความรักแล้วก็เมตตาไม่ว่าจะเป็นน้องเศรษฐีกับน้องมั่งมีเนาะทุกคนจ๋าแต่อันเนี้ยเป็นน้องมั่งคั่งกับน้องร่ำรวยนะนี่น้องมั่งคั่งเก็บมี อุ้งเท้ามีถุงเท้าที่ชัดนะเพื่อนๆยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามความน่ารักของสองสาวด้วยนะ ขอบคุณมากๆจ้า อันนี้ลูกถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปค่ะคนสวย